ถึงยังคะอลิสลูก อยากจะมา มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆ ธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลยวันนี้เราสั่งมาแล้ว
Review Review
หมดแล้ว มาไม่ทัน
ใช่
อลิสล็อกเป้าเรียบร้อย
รสชาติก็
อ่าอลิสกินด้วยนะลูก ล็อกเป้าแล้ว โอ้โห วันนี้เราจะไปล็อกเป้าที่ไหนลูก
บอกป๊าป๊าสิคะ
อืม เดี๋ยววันนี้เราจะไปล็อกเป้าที่ไหนครับ
วันนี้จะพาไปล็อกเป้าชะตาธรรมชาติค่ะนครปฐมไม่ไกลเลยค่ะละแวกวัดไร่ขิงลองไปดูนะคะ
อยู่ตรงไหน
ตามไปเลยค่ะ
กำลังเดินทางไปนะครับ ถึงยังคะอลิสลูก หรอ
หันมาค่ะ
ถึงยัง ยังไม่ถึง แล้ววันนี้อลิสจะกินอะไร เค้ก กินข้าว
หิวค่ะหิวหรือยังลูก
อ่า กินเค้กไหม
บอกว่าให้กินเค้ก
กินนมไหมเอาโกโก้ไหม ช็อกโกแลตไหม โหอลิสเอาทุกอย่างเลยลูก
สุดยอด
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดดอนหวายแล้วอยากให้เห็น แต่ตอนนี้เราเข้ามาในซอยวัดดอนหวายร้านนี้ก็น่ากินนะ
ทางค่ะ
ร้านนี้ก็น่ามาล็อกเป้า ผัดไทยสไตล์เก่ง
แถวนี้ร้านอาหารเยอะมากค่ะ แนะนำ
อ่า
มีโอ้โหตลาดดังใครๆก็มา
มีตลาด ดอนหวาย
อลิสนั่ง
มาเที่ยวได้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านชะตาธรรมชาตินะครับ ก็เป็นคาเฟ่บรรยากาศธรรมชาตินะครับ สำหรับใครที่อยากจะเก็บภาพบรรยากาศครับแบบธรรมชาติก็มาที่นี่ได้นะครับ แนะนำเลยครับร่มรื่นมากอ่านี่มาถึงตรงนี้ต้องรอคิวเหรอครับ
ใช่ เราได้เบอร์สิบหก
อ๋อ โอเค
ไม่นานไม่นาน
อันนี้เป็นจุดรอคิวนะครับ ที่นั่งพัก
มีให้บริการน้ำดื่มด้วยนะ นี่อลิสกินน้ำดื่มแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงคิวแล้วนะครับ
ได้คิวแล้วค่ะ ไปดูร้านนะ
โอเค ไปเลย
ถึงแล้วนะคะ ร้านชะตาธรรมชาติอยู่ตรงนี้
สำหรับใครที่อยากจะมา มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆ ธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลย
แนะนำ
อันนี้ก็จะเป็นทางก่อนทางเข้านะครับ เขาก็จะปลูกบัวไว้นะ สวยมาก ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ
นี่ค่ะอาตาลิแตะแตะ
ยังเลยครับ
มาดูทางโซนนี้นะคะ เดินขึ้นสะพานกัน
ส่วนนี้เป็นโซนอัศจรรย์นะครับ
เรายังไม่รู้เลยนะคะ ว่าโต๊ะเราจะอยู่ตรงไหน มาลุ้นกัน
อืมธรรมชาติมากเลย นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายภาพนะครับ ก็เป็นพวกแขกที่มาเรามาปิกนิก ได้โต๊ะแล้วนะครับ นั่งอยู่ในโซนโดมนะครับ อลิสวันนี้เรามาล็อกเป้าที่นี่ชอบไหมลูก อลิสชอบนะ มองกล้องหน่อยลูก อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูครับ
อันนี้คือเมนูช็อกโกแลต banana
นี้เราสั่งมาแล้ว
รีวิวรีวิว
หมดแล้ว อ่า
อร่อยจนไม่ทันถ่ายเลยค่ะ
ลืม
เหลือแค่นี้
มาไม่ทัน
ใช่
อลิสล็อกเป้าเรียบร้อย
รสชาติก็
อ่ามา
เนื้อตรงนี้นะคะ นุ่มๆ ส่วนเนื้อเค้กก็จะมีกลิ่นกล้วยด้วย แล้วก็มีความเป็นช็อกโกแลตด้วยค่ะ
ควรจะต้องลองเลยนะ
แนะนำบอกใช่เป็นกล้วยแต่ว่าทานไปหมดแล้วค่ะ
เราควรจะต้อง อืม
เดี๋ยวมารอดูเมนูพิซซ่า ใกล้มาแล้ว อันนั้นเดี๋ยวสัญญาว่าจะรอให้ดูก่อนแล้วค่อยทาน มาแล้วเมนูอะไรเอ่ย Hazelnut Coffee มาชิมก่อน
เป็นไงบ้างรสชาติ
อืม หอม หอม hazelnut นำ แล้วก็มีกลิ่นกาแฟแบบกำลังดีกลมกล่อม โรยด้วยถั่ว เป็นเหมือนอัลมอนด์นะคะ รสชาติดีมาก อยากดูอีกครั้ง ชื่นใจ
อลิสเป็นไงลูกอลิสได้กินเหรอลูก
มากับเมนูที่สองก็คือพิซซ่าหน้าแฮมเบคอน ลูกสาวอดใจไม่ไหวแล้วลูกสาวสั่ง
อ่าแป๊บหนึ่งนะ
น่าทานมาก ลุย
โอ้โห
อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ แนะนำจริงๆ มีชีส มีความนุ่มหอม แล้วก็
อือหือ
บางกรอบด้วยแป้งของเขาค่ะ อร่อยมาก
อ่าลิสกินด้วยนะลูก ล็อกเป้าแล้ว โอ้โห เป็นไงลูก อร่อยไหม
ชีสเขาบอกชีส
อร่อยนะ ยอด นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
มากับเมนูยำปากซอยค่ะ ก็จะมีเหมือนเป็นเส้นมาม่า แล้วก็ไปคลุกกับเครื่องปรุงมาม่าเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็มีหมู ข้าวหมูย่าง มาดูนะคะว่าน่ากินแค่ไหนนี่ มาชิมมาชิม อันนี้ตัวน้อยกินไม่ได้นะคะ เผ็ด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 
ว่าบอกเผ็ด
อืม อืม อร่อยเผ็ด อร่อยมาก มาดูคอหมูกัน
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่ว่าแบบกลมกล่อมครบทุกรส อือหือ คอหมูย่างเนี่ย หมูเขาไม่มันแต่นุ่ม นี่ค่ะ อร่อยจริงๆ สนุกไหมลูก จับที่เชือกลูก อ่ะยิ้มให้ป้าทีนึงได้ไหม จ้าเอ๋ กินกันอิ่มแล้วเราก็มาดูบัวกันก่อนนะคะ นี่ ที่ร้านอะไรอีกนะคะ ร้านชะตาธรรมชาติ นี่เลย มีปลาแล้วก็มีบัวเพียบ ดูบรรยากาศรอบๆกันนะ ก่อนเราจะกลับกันให้หายคิดถึง ไปแล้วอลิส bye bye อลิสจะบอกว่าอะไรดี พบกันเป้าใหม่นะ รอชมกันด้วยนะคะ กลับก่อน bye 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 ก่อนลูก bye bye
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ